<laughs> บางคันไม่ได้เติม บางคันไม่ได้เติมลมนะครับ <laughs> เออคันพี่ไทยไม่ได้เติมลม
ไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวเรานะครับ ครอบครัว โรงเรียนนะครับและผู้ใหญ่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเชื่อฟัง แต่สิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นพี่บินฝากไว้เลยว่าการซื่อสัตย์การกตัญญู ต่อแผ่นดินต่ออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นว่าเขาคือเป็นผู้ที่มี พระคุณกับเราเราต้องกตัญญูที่สุด อยากให้น้องทุกคนรักชาติ ศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ นะครับ พี่ขอแค่นี้นะ น้องจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เราก็คือ คนไทยด้วยกันนะครับ โอเคขอบคุณมากน้องทุกคน อ่ะปิดท้าย เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่ง หกเป็นผู้รู้รักกันงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน
แต่รู้จักออมประหยัด
เก้า
ตลอดกาล ใจและกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สมัยชาติพัฒนาจะ ที่พักชาติไทยเจริญ
โอเค
ของน้องๆทุกคนพวกพี่ก็ดีใจมากๆนะคะยังไงก็ขอให้น้องๆเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะแล้วก็โตขึ้นมาอย่าลืมนะคะเรียนแล้วแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองด้วยนะอย่าลืมนะคะแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะคะ
พี่บินฝากนิดเดียวนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ตกแตกนะ
สองสามไป
ไปไป
ไป ต่อไปคู่ต่อไป อุปาพร
เอาลูกเอาหน้าผากมาลูกหน้าผากอ่าประคองประคองไข่ อ่าเบียดเบียดไข่ไว้นะลูกนะเบียดไข่ให้แน่นเลยนะมันจะแตกช่างมันแต่อย่าให้ไข่หล่นพื้นถ้าไข่หล่นพื้นได้คนละร้อยถ้าไข่ไม่หล่นพื้นได้คนละสองร้อยพร้อมยังลูกพร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะปล่อยนะหนึ่งสองสามไปลูก ไปไปไป
เดิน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 
หัวต้องชนหัวต้องชิดกันตลอดดีมาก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 
ไปคู่ต่อไป
ไปไป
เจมราชไข่ไข่เจ คนสามัคคีกันดีๆนะลูกนะ นี่เราร่นร่นระยะทางมาให้เยอะมากแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยที่ที่แตกเนื้อนี่มัน
พอจะร่วง
เอ้ยพอจะร่วง
พอจะร่วงเอาให้แน่นนะลูกนะ เอาให้ได้สามร้อยลูกนะพร้อมหนึ่งสองสามปล่อยไปครับ
เออดี ดี ดีดีถึงแล้วถึงแล้ว บอกแล้วผู้ชายจะประคองไข่เก่งกว่าผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงไม่ได้
โอ้เมื่อกี้มันพอเริ่มตรงนี้นะผู้ชายน่าจะได้ไม่เป็นของคุณเลย
ถ้าคุณได้เงินนั้นก็ไม่ได้เป็นของคุณนะ ก็ถือแรงใจนะครับ
อ่ารับด้วยลูกรับของด้วยอ่าไป ช่วยเลยครับ อ่าไปลูกไป
นิไคนะนิกรนะครับ อับรอมีดาอิ บินกิสระดิน นาดิอาเชกรอ พันธยพรนะครับแฉนะครับอับดุลลาฟิตมะ ธีรวิทย์ สัมชัยนะครับเด็กชายมูฮัมหมัดมุส สาแม ชายมูฮัมหมัดฮาริสมะลี นิอาซานา
ว่านะครับต้องขอขอบพระคุณพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็ทีมงานของ มูลนิธิร่วมกตัญญูทุกท่านนะครับที่ต้องบอกว่ามามอบรอยยิ้มนะครับให้กับน้องๆทุกๆโรงเรียนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ของอำเภอระแงะนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเมื่อปลายปีเนี่ยก็คือที่นี่ประสบ อุทกภัยนะครับโรงเรียนที่มาก็คือน้องๆที่โรงเรียนเนี่ยเกิดอุทกภัยทุกโรงเรียนนะครับได้รับความเดือดร้อนกัน ค่อนข้างมากนะครับวันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นรอยยิ้มใน วันแรกของปีแล้วกันนะครับ ที่ได้ได้ให้น้องๆเนี่ยได้มานะครับ ก็คิดว่าในการจัดงานวันนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์กับโรงเรียนกับน้องๆในพื้นที่เป็นอย่างสูงครับ ครับผมก็ในนามตัวแทนของ ครูโรงเรียนแล้วก็เด็กนักเรียนเด็กๆในวันนี้นะครับในวันเด็กแห่งชาตินะครับของปีหกเจ็ดขอบพระคุณพี่บินเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ
สอง สาม
ด้วยนะครับนี่ครับมาช่วยกันจน นะครับของ
โอเคเดี๋ยวจะเป็นเกมอันแรกเลยนะครับที่เราจะเล่นแต่อาจจะต้อง พื้นปูนมันอาจจะไม่ค่อย
เอา หกคนลูก
ม็อกกี้เราต้องตัดนะ
คุณครูหรือผู้ปกครองนะครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ต่อไป อาดัมกับใช่ไหมคะโอเคอาดัมนั่ง